อ้าวปีเตอร์ห้าสี่สามสองลูกมองกล้องมองกล้องลูกช่วยกันทำมาหากินนะลูกช่วยแม่ขายของหน่อย อ่าผงกล้วยน้ำว้าดิบลดอาการโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน เพราะว่าปีเตอร์ แม่กินข้าวไม่ค่อยจะตรงเวลาเพราะว่าต้องดูแลปีเตอร์รู้ไหม เราต้องช่วยกันหารายได้ เพราะว่าแม่จะต้องซื้ออาหารเม็ดอาหารเปียกขนมเลียให้พี่ปีเตอร์แล้วก็ไหนจะโลชั่นแชมพูครีมอาบน้ำเยอะแยะสารพัดเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกรู้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวพี่ปีเตอร์นะ จะต้องกินขนมเลียอีกแล้ว แล้ววันนี้พี่ปีเตอร์ทำไมหล่อจังเลยเลยเนี่ย พี่ปีเตอร์หล่อมากเลยลูกวันนี้ใช่ไหม นี่ไหนดูดิ เนี่ยไม่ว่าจะชุดของพี่ปีเตอร์นะ วันนี้เป็นชุดไดโนเสาร์น้อยใช่ไหมพี่ปีเตอร์ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวแม่จะให้กินขนม อ้าวเสียงรบกวนอะไรจากข้างนอกนะพี่ปีเตอร์จะชอบหวั่นไหวจาก ภายนอกเอากินขนมอันนี้ดีกว่าเนาะพี่ปีเตอร์กินไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่จะให้กินนะ อ่าเดี๋ยวให้ปีเตอร์กินขนมก่อนพักผ่อนก่อนนะเหนื่อยไหมใส่ชุดเนี้ย เอาจับไปกินเองได้ไหมเอา ดูสิเอา อ่าเดี๋ยวแม่จะแกะให้กินนะ bye bye แล้วขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนลูก ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ปีเตอร์ก่อน เอาไม่สนละไม่สนละ เอามองกล้องมองกล้องก่อนพี่ปีเตอร์มองกล้อง สวัสดีครับขอบคุณมากมากครับที่ติดตามปีเตอร์นะครับขอบคุณครับ